ตื่นตีห้าไปพัทยากันจ้า จะจะไปงานแต่งเพื่อนสาวค่ะ ต้องบอกเลยเพื่อนคนนี้คบมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ครึ่งค่อนชีวิตเลยนะคะ นางแต่งงานค่ะ แล้วก็จัดริมทะเลด้วยอู้เป็นความฝันฉันเลยนะคะ ถ้ามีงานแต่งอยากจัดริมทะเลค่ะ แต่ว่าของฉันเนี่ยจัดที่โรงแรมค่ะ ถ้าแต่งอีกรอบนึงจะดีเพราะว่าเอ้ย แต่อาจจะโดนผัวกระทืบได้นะคะทุกคนจ๋า แต่ก่อนจะเดินทางไปพัทยานั้นนะจ๊ะ ฉันก็ต้องมาปิดไฟทะเบียงหน้าบ้านก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเปิดไว้อย่างนี้นะคะ ค่าไฟอาจจะสองล้านแปดนะคะ อาจจะโดนผัวนิรเทศนะคะ อยู่บ้านเสาเดียวก็ว่าได้นะคะทุกคนค่ะ ปิดปงปิดไฟค่ะ แล้วก็ปล่อยลมคุณลุงซันต้านะคะ คุณลุงซันต้าคะสามวันนี้อาจจะไม่มีอะไรกินนะคะ ตัวอาจจะผอมโซมนิดนึงแก และนี่คือแมวตัวแรกของฉันที่ฉันเนี่ยซื้อมาเลยนะชื่อเจ้าชานมค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นคนที่เกลียดแมวมาก บอกผัวลูกนะว่าห้ามซื้อแมวเด็ดขาด ถ้าซื้อมามีเรื่อง ไม่มีใครซื้อเลยค่ะที่บ้าน กูซื้อคนเดียวสามตัวเลยจ้ะ ชื่อชานมนมสดแล้วก็ชาเย็นค่ะทุกคนจ๋าอ่ะ แล้วก็ได้เวลานะคะ ชมนกชมไม้นะคะ บรรยากาศยามเช้าที่ระเบียงหน้าบ้านของเรา ซึ่งฟ้ายังสลวยเลยเพลงมาจ่อไมค์เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดอังกอร์โอเคค่ะ นี่บรรยากาศในสวนฉันนะคะ แล้วเรามานั่งเล่นกับแมวกันดีกว่าค่ะ อีสองเหมียวเนี้ยนะคะมันเป็นพี่ใหญ่ค่ะมาอยู่ในห้องค่ะ ส่วนอีเจ้าชาเย็นอีแมวมันกินขาสั้นเนี่ยมันอยู่กับพี่ไม่ได้มาสู้เขาไม่ได้ค่ะ มันชอบโยนแบบพี่แกล้ง ก็เลยต้องจับนางเนี่ยแยกไปนอนห้องใหญ่ค่ะ มาดูสิโอ้ยพี่น้องเขาเล่นกันน่ารักน่ารักเลียให้กันด้วยค่ะทุกคนจ้าแล้วก็ได้เวลาแปรงฟันล้างหน้าล้างหอยแล้วนะคะอุ้ยหน้าสดสวยเหลือเกิน หน้าใสๆศัลยกรรมทั้งหน้าเลยทั้งหน้าเหลือแต่เหงือกค่ะที่เป็นของคุณพ่อคุณแม่นะจ๊ะแล้วก็ได้เวลาล้างหน้าแล้วค่ะ ใช้โสมล้างหน้าทุกวันนะคะเพราะเป็นตัวช่วยดีๆที่จอยใช้มาก้าวเข้าสู่ปีที่หกแล้วค่ะล้างหน้าสะอาดมากผัดผิวลดสิวลดการอุดตันทำความสะอาดสิ่งสกปรกอุ้ยหลังล้างแล้วเนี่ยหน้านุ่มหน้าเนียนหน้าใบลงครีมลงเซรั่มซึมเร็วค่ะและ item ต่อไปก็เป็นคู่หูหน้าใส by ชุติมนต์ค่ะลงน้ำตบก่อนนะคะเพราะตัวนี้ก็ชับรูขุมขนลดเลือนรอยแดงรอยดำค่ะอุ้ยทาแล้วซึมเร็วมากๆเปิดเพลงชาน้ำตาไหลแล้วก็ตามด้วยครีมหน้าเด้งค่ะทุกคนค่ะครีมตัวนี้ใช้แล้วหน้าฟูหน้าเด้งนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเติมน้ำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นใช้คู่กันเช้าก่อนนอนปัวมากจ้ะแม่ขายก้าวเข้าสู่ปีที่สี่แล้วใครมองหาสกินแคร์ดีๆสักตัวคู่หูหน้าใส by ชุติมนต์เลย step เทพที่จะใช้ สี่สิบเอ็ด แล้วไงเอวผิวไหวก็แล้วกันแล้วก็ตบด้วยกันแดดหน้าเด้งนี่ใส่พิเศษแปดสิบกรัมเป็นธีมคริสต์มาสนะจ๊ะโอ้โหใหญ่ขนาดนี้นึกว่ากันแดดตัวเป็นกันแดดที่ปรับผิวหน้าผ่องขึ้นคุมมันบางเบาไม่อุดตันกันน้ำกันเหงื่อ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกใช้ดีมากแล้วราคาน่ารักล้างหน้าด้วยโสมลงคู่หูหน้าใสตบกันแดดปัวค่ะสาม step เทพใครอยากฟื้นฟูบำรุงผิวหน้าแบบเร่งด่วนตามนี้เลยและนี่เจ้าชาเย็นแมวขาสั้นที่ไม่เอาฉันเลยหอยหลอดแกรู้ไหมราคามันเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบใบเทาจ้าเงินกูแต่ติดอีพ่อต้องไปอยู่วัดนะอ่ะแปรงฟันล้างหน้าล้างหอยแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะเราก็ไปข้างล่างกันดีกว่าค่ะไปทำอะไรคะไลฟ์สดทำมาหากินสิคะทุกคนก่อนที่เราจะไปธุระปากปังไปทะลงทะเลไปเที่ยวเราก็ต้องทำมาหากินทุกเช้าเสร็จแล้วก็ได้เวลาเดินทางแล้วค่ะวันนี้นะคะก็มีผัวขับค่ะเพราะกูขับไม่น่าจะถึงค่ะทุกคนล่าสุดขับรถไปเซเว่นยังหลงเลยค่ะเราใช้เวลาเดินทางนะคะประมาณสองชั่วโมงกว่าๆไปพัทยาค่ะขอแวะเติมน้ำมันสักครู่เจ้าขุนทองยังอยู่ไม่เป็นไหนหรอกค่ะแวะเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็เดินทางต่อค่ะและเราก็ขออนุญาตกินขนมขบเคี้ยวนะคะเพื่อความบันเทิงลงลมบนรถสักครู่นะคะเพราะเริ่มท้องหิวกิ่วๆแล้วแต่วันนี้นัดเพื่อนสาวไว้ว่าก่อนจะเข้าที่พักเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาร้านอาหารอร่อยๆกินกันก่อนนะจ๊ะนี่แล้วเราก็เดินทางต่อเลยค่ะระหว่างนี้ฉันก็แอบหลับไปด้วยนะคะประมาณยี่สิบนาทีนะคะ อยู่เป็นเพื่อนผัวมากเลยผัวบอกหืมช่วยกูดูทางอย่างดีนะคะอ่ะเราก็ขับรถไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้เราก็เดินทางนะคะมาถึงร้านอาหารแล้วแต่ตอนนี้งงมากเลยซอยมันโหวงเหวงเวงวางมากๆเลยนะคะแต่เพื่อนสาวฉันบอกว่าร้านนี้อร่อยเคยมากินแล้วอุ้ยปลาหมึกผัดอะไรวะพ่อปลาหมึกผัดอะไรนะ
ไม่รู้อะไรดำๆ
อะไรดำๆก็ไม่รู้อร่อยมากเพื่อนสาวคนนี้ชื่อปุ่มปิ่มจิ๋มบันเทิงเดี๋ยวไปดูหน้านางค่ะแกเชื่อไหมว่าตั้งแต่สมัยเรียนคนจำผิดจำถูกคิดว่าฉันเนี่ยเป็นมันมันเป็นฉันนี่คือหน้าของเพื่อนสาวฉันค่ะปุ่มปิ่มจิ๋มบันเทิงเป็นเจ้าสาวของพรุ่งนี้นี่ชุดสีเขียวเสี่ยวทั้งคืนค่ะหน้าเหมือนกันมากจะไม่เหมือนกันได้ยังไงล่ะอีห่าหมอเดียวกันเลยที่เกาหลีนะคะ <laughs> หมอเดียวกันเป๊ะก่อนทำก็ว่าเหมือนกันแล้วหลังทำเหมือนกันกว่าจ้าทักผิดทักถูกตลอดจ้าและนี่ก็คือเมนูอาหารที่เราสั่งมากินกันนะคะนี่ปลาหมึกผัดอะไรดำๆน้ำดำไข่เจียวก็มาจ้านะแล้วมีแกงส้มด้วยเมื่อกี้อันนี้คือยำไข่สามรสผัดฉ่ากุ้งนะคะได้เวลารับประทานกันแล้วค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวกินเสร็จเราจะเข้าที่พักกันเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปชมนะคะว่าที่พักเป็นยังไงเป็นสถานที่จัดงานแต่งของคุณปุ๋มปิ่มเขาค่ะเขาจะจัดงานแต่งริมทะเลพ่อเราแต่งกันอีกรอบปะริมทะเลเอาปะ อยากมี feel ใส่ชุดเจ้าสาวริมทะเลแล้วจุดพลุอ่ะนึกออกปะน่าจะสวยมากเลยและนี่ค่ะทุกคนจ๋าเรานะคะก็เดินทางไปที่พักกันดีกว่าค่ะนะคะใช้เวลาเดินทางประมาณยี่สิบห้านาทีปะหรือครึ่งชั่วโมงราวๆนี้แหละค่ะนะคะแล้วก็ขับรถไปเลยจ้าเราก็ไม่รู้หรอกเราพักห้องไหนเพราะว่าฝากเพื่อนจองนะคะวันนี้เนี่ยก็มีเพื่อนมาหลายคนเลยนะคะบางคนก็มาก่อนวันงานเหมือนดิฉันเนี่ยแต่งพรุ่งนี้มาวันนี้เลยนะคะเป็นเพื่อนที่รักมากแกคบกันครึ่งชีวิตอะงงมากตอนแรกจะคบกันไม่แค่สามวันไปไปประมาณยี่สิบกว่าปีงงมากค่ะแล้วก็เดินทางมาถึงที่พักแล้วจ้าเป็นครั้งแรกที่ฉันมานะฉันไม่เคยมาที่นี่เลยเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปรีวิวห้องพักกันนะคะฉันพักสามวันสองคืนนะคะก็คือวันนี้พรุ่งนี้พอพรุ่งนี้มีงานปาร์ตี้ขับรถกลับไม่ไหวแน่นอนนะคะแล้วก็กลับเช้าของอีกวันนึงค่ะประหนึ่งว่าแต่งเองเลยค่ะแล้วก็มาถึงแล้วนะคะพี่เขาให้เอากระโปรงกระเป๋าเนี่ยนะคะลงรถแล้วดิฉันเนี่ยก็เดินดุ่มๆไปหาเพื่อนสาวน้อยก้อยใจฉันคือคุณปุ๋มปิ๋มจิ๋มบันเทิงอุ้ยเรียกเขาอย่างนี้ไม่ได้เขาเป็นคุณแม่แล้ว นี่ค่ะทุกคนจ๋าอ่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไปเช็คอินกันดีกว่าค่ะหน้ายังเหมือนกันอยู่เลยตอนนี้กูงงมาก <laughs> เหมือนอะไรขนาดนี้เหมือนชาติปางก่อนเนี่ยร่วมเวรร่วมกรรมมาหรือเปล่าแกใช่ป่ะสมัยเรียนอ่ะฉันกับมันอ่ะ ตอนปีหนึ่งอ่ะ แกไปไหนมีแต่คนทักผิดทักถูกมีแต่คนมาถามว่าเป็นแฝดหรือเปล่าแกดูแล้วหน้าเหมือนกันหรอเหมือนกันตรงไหนดู <laughs> เชื่อไหมทักผิดทักถูกแล้วทุกคนจะเดินเข้ามาเป็นแฝดหรือเปล่าคะเป็นแฝดหรือเปล่าไม่ใช่แฝดค่ะหนูสวยกว่ามันตั้งเยอะเนี่ยดูหน้ามันสิแล้วพอมาถึงที่พักเช็คอินอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะก็กินของหวานก่อนจอยเป็นคนชอบเติมเบาหวานให้ร่างกายค่ะทุกคนจ๋านี่ขนมค่ะเขาก็จะมีให้กินฟรีนะก็นั่งกินกับเพื่อนสาวค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะแยกย้ายเข้าที่พักเพื่อพักผ่อนเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกรอบหนึ่งตอนช่วงค่ำๆมื้ออาหารเย็นแล้วพรุ่งนี้นะคะเราก็จะไปงานแต่งงานกันรอดูคลิปเลยสนุกสนานเฮฮาปาจิโกะมากๆแน่นอนเดี๋ยวทำ vlog ให้ดูนะคะใครเข้ามาแล้วฝากขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วคอมเมนต์หน่อยนะเป็นกำลังใจให้ชนีแก่ในการทำ vlog หน่อยนะคะทุกคนจ๋าแล้วก็ฝากทุกคนติดตามนะคะทีทีอีกสองช่องของจอยชื่อจอยจี้หกเก้าสำรองหนึ่งกับจอยจี้หกเก้าสำรองสอง คอนเทนต์สนุกเหมือนกันเลย แล้วก็ใครอยากสั่งสกินแคร์จอยนะคะ แนะนำไปกดในตะกร้าช่องใหม่เนอะทีทีสำรองหนึ่งสำรองสองเพราะอะไรปะช่องเนี้ยโดนปิดตะกร้าถาวรแล้ว <laughs> พูดแล้วมันเศร้าขอเล่าเข้มๆเข้าที่พักแล้วค่ะทุกคนจ๋าและนี่ก็คือนะคะห้องพักของฉันเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอเตียงต้องเจอเตียงอยู่แล้วไม่เจอเตียงนอนพื้นได้หรอหรือนอนเสื่ออะไรอีจอยเออห้องเขาก็บอกการนอนสองคนสวีทวิวสมหลิวกิ้วกิ้วนะคะแล้วห้องเขาก็มีระเบียงให้แต่ว่าวิวห้องฉันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เปิดไปเจอหลังคาบ้าน <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ได้ซีเรียส เราไม่ได้มาสวีทค่ะ เรามางานแต่งเพื่อนค่ะ นี่เปิดระเบียงไปนะแก ก็จะมีแบบอ่างจากุชชี่ให้แช่ด้วย ถามว่าแช่ไหม คงจะไม่ได้แช่นะคะ เพราะว่าไม่น่าจะมีเวลาค่ะทุกคนนะ เพราะวุ่นวายขายปลาช่อนมากๆเลยนี่ มีอ่างด้วยอีพ่อน่าจะแช่มั้งนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำห้องน้ำเนี่ย อื้อหือวิลิสมาหลีวิลิสมาหลามากเลยนะคะทุกคนจ๋า นี่ เดี๋ยวก่อนดูห้องน้ำแวะตู้เย็นสักครู่ เจ้าขุนทองยังอยู่ไม่ไปไหน ตู้เย็นจ้ะเขาบอกกินได้หมดเลยนะฟรีน้ำอัดลมน้ำเปล่าขนมนมเนยนี่ค่ะก็มีตู้เย็นให้หนึ่งตู้เล็กๆนะจ๊ะอ่ะเข้าไปดูห้องน้ำห้องน้ำของเขาเนี่ยความเลิศแกแล้วห้องน้ำของเขาเนี่ยโอ้โหวิลิสมาหลีวิลิสมาหลาเดี๋ยวแกดูนะ นี่คืออีพ่อถ่ายจากด้านนอกนะคะ มันเป็นบานเลื่อนน่ะถ้าแกอยากอาบน้ำหรือขี้โชว์เนี่ยนะคะแกก็สามารถนะคะเปิดบานเลื่อนได้ค่ะ ก็จะเห็นทั้งทั่วโลกเลยค่ะ แต่ถ้าอยากไปส่วนตัวนะคะ แบบไป introvert ขี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถปิดบานเลื่อนแล้วมันก็จะเป็นกระจกนี่จอยทำการเลื่อนอยู่แต่ว่ามือสั้นนิดนึงกูไม่ใช่แม่น้ำโขนงนึกออกปะนะ มันก็ปิดไม่ได้อีพ่อก็เลยทำการเดินมาปิดให้นะคะ นี่ปิดไปทึบเราก็จะขี้แบบส่วนตัวส่วนตัวเลยนะคะ แล้วก็ติดตาม อี พี หน้าต่อเลยนะจ๊ะทุกคนจ้าบ๊ายบาย